ต่อไปนี้ก็จะได้กล่าวโทษแห่งการกล่าวถ้อยคำหยาบคาย และคุณแห่งการกล่าวคำอ่อนหวาน ขอให้ท่านทั้งหลายจงพิจารณาตามเรื่องของพราหมณ์คนหนึ่ง ซึ่งจักยกมาแสดงดังต่อไปนี้ กล่าวคือครั้งหนึ่งพระโพธิสัตว์เกิดในกำเนิดแห่งโคในเมืองตักกศิลา เป็นโคของพราหมณ์ผู้หนึ่ง เป็นโคที่มีกำลังสามารถลากเกวียน100 เล่มที่ผูกติดติดกันบรรทุกเต็มไปด้วยกรวดทรายไปได้ อยู่มาวันหนึ่งพราหมณ์ผู้นั้นได้ไปอวดต่อมหาเศรษฐี เมื่อมหาเศรษฐีไม่เชื่อก็จึงได้พนันกับเศรษฐีด้วยทรัพย์1,000 ตำลึง แล้วกลับมานำโคของตนเข้าเทียมเกวียนอันผูกติดติดกันถึง100 เล่ม บรรทุกให้เต็มไปด้วยกรวดทราย แล้วพราหมณ์คนนั้นก็ได้กล่าววาจาหยาบคายว่า เฮ้ย โคโกง เจ้าจงลากเกวียนเหล่านี้ไป ในเมื่อโคโพธิสัตว์ที่มีนามบัญญัติว่าโคนันทิวิสารได้ฟังคำอหังการเช่นนี้ก็ยืนนิ่งอยู่ หาได้ลากเกวียนไปไม่ พราหมณ์ก็เกิดความพ่ายแพ้แก่เศรษฐีเสียทรัพย์ถึง1,000 ตำลึง แล้วก็กลับไปนอนเศร้าโศกอยู่ที่บ้านของตน โคนันทิวิสารรู้สึกเอ็นดูก็จึงขอให้ไปพนันกับเศรษฐีใหม่ด้วยทรัพย์ 2,000 ตำลึง แต่บอกว่าท่านอย่าเรียกข้าพเจ้าด้วยคำว่าโคโกง พราหมณ์ก็ได้ไปขอพนันกับเศรษฐีอีกในเวลาที่นำโคเข้าเทียมเกวียนก็ได้กล่าวคำอ่อนหวานว่า ดูก่อนพ่อผู้เจริญ พ่อจงลากเกวียนไปเถิด เมื่อโคนันทิวิสารได้ฟังคำหวานดังนี้ก็ลากเกวียน100 เล่มนั้นไปจนกระทั่งเล่มหลังไปตั้งอยู่ในที่แห่งเล่มหน้าแล้วก็จึงหยุดไว้ทำให้พราหมณ์นั้นชนะเศรษฐีได้ทรัพย์กลับมาเป็นกำไรอีกถึง1,000 ตำลึงดังนี้ เรื่องนี้ได้ชี้ให้เห็นโทษแห่งการกล่าวคำหยาบและคุณแห่งการกล่าวคำอ่อนหวาน โทษแห่งการกล่าวคำเลวไหลนั้นได้แก่การทำให้เสียประโยชน์แก่ผู้อื่น ทำให้เกิดโทษแก่ตนเอง ผู้ใดกล่าวคำที่ไม่มีประโยชน์ผู้นั้นเรียกว่าผู้กล่าวคำที่ไม่เป็นธรรม อันเป็นเหตุให้พระสัทธรรมเสื่อมสูญไป และเป็นเหตุให้ผู้นั้นจมอยู่ในอเวจีมหานรกเหมือนกับพระกัปปิละภิกษุ ซึ่งมีมาในครั้งศาสนาพระกัสสปะเป็นตัวอย่างกล่าวคือ ในครั้งศาสนาพระกัสสปะนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระกปิละเป็นผู้สดับเล่าเรียนมาก เป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกมีบริวารและลาภมาก เมื่อมีบริวารและลาภมากขึ้นแล้วก็เกิดความมัวเมาเข้าใจว่าตนเป็นบัณฑิต กล่าวลบล้างถ้อยคำที่สมควรของผู้อื่นเสียว่าเป็นคำที่ไม่สมควร ถึงจะมีพวกภิกษุด้วยกันว่ากล่าวตักเตือนสักเท่าใดก็ไม่เชื่อฟังกลับด่าว่าดูถูกดูหมิ่นพวกภิกษุที่ ว่ากล่าวห้ามปรามนั้นเสีย อยู่มาวันหนึ่งก็ประกาศให้ยกเลิกการสวดปาติโมกข์ทำให้ศาสนาของพระพุทธกัสสปะย่อหย่อนลงไป เวลาถึงมรณภาพแล้วได้ไปเกิดอยู่ในอเวจีมหานรกอยู่ตลอดพุทธันดรหนึ่ง มาถึงครั้งศาสนาพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้ได้มาเกิดเป็นปลามีสีดังทองคำ อยู่ที่แม่น้ำอจิรวดี แต่ว่ามีกลิ่นปากเหม็นฟุ้งดังกลิ่นซากศพ เวลาตายจากชาติเป็นปลาแล้วได้กลับไปเกิดในอเวจีมหานรกอีกดังนี้ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าการกล่าวคำที่ไม่เป็นประโยชน์ย่อมให้โทษดังที่แสดงมา ส่วนการกล่าวคำที่มีประโยชน์ย่อมมีแต่ให้คุณแก่ตนและผู้อื่นเหมือนอย่างทาสีคนหนึ่งในสีหนทวีป ซึ่งร้องเพลงเป็นธรรมะว่าดอกบัวที่บานในเวลาเช้า ถูกต้องแสงอาทิตย์เข้าแล้วย่อม แห้งเหี่ยวไปฉันใด สัตว์ทั้งหลายย่อมแห้งเหี่ยวไปด้วยชราฉันนั้น เมื่อพระวิปัสสนา60รูปได้ฟังก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ดังนี้เป็นต้น โดยเหตุผลทั้งหลายที่แสดงมาแล้วในเรื่องโทษและเรื่องคุณ แห่งวาจาที่ ไม่ดีและวาจาที่ดีดังนี้แล้ว ควรที่บุคคลทั้งหลายจะสำรวมวาจาของตนไว้ระวังวาจาของตนไว้ ถึงแม้ว่าจะเป็นวาจาจริงก็ควรกล่าวแต่ในเวลาที่ควร ถ้ากล่าวพร่ำเพรื่อไปก็จะทำให้โทษเหมือนกับเรื่องเต่าที่หงส์หามเป็นอุทาหรณ์ คือมีใจความโดยย่อว่าครั้งหนึ่งมีหงส์สองตัว คาบไม้ไว้ข้างละตัวให้เต่าตัวหนึ่งคาบตรงกลาง แล้วก็พาบินไป พอบินข้ามถึงกลางเมืองพาราณสีก็มีพวกเด็กร้องขึ้นว่า หงส์หามเต่าหงส์หามเต่า เมื่อเต่าได้ยินดังนั้น ก็อยากจะบอกว่าเต่าหามหงส์จึงอ้าปากขึ้น เพื่อจะบอกแล้วก็ตกลงตายในทันใด ผู้ที่สำรวมวาจาก็ย่อมได้รับโทษคล้ายกับเรื่องเต่าที่แสดงมาโดยย่อนี้ โดยเหตุนี้ใจความในพระพุทธอุทานที่ 9 ในพระสูตรที่ 9 แห่ง โสณเถรวรรคที่ 5 ดังที่แสดงมาแล้วนั้น จึงมีมาว่า ได้แก่การที่พระพุทธเจ้าทรงติเตียนโทษแห่งการไม่สำรวมวาจา ติเตียนผู้ไม่สำรวมวาจาว่าเป็นคนโง่เขลา ผู้กล่าวคล้ายบัณฑิต ผู้กล่าวคำที่ไม่เป็นโคจรแห่งวาจา ย่อมกล่าวตามความประสงค์ หารู้ไม่ว่าตนเป็นคนโง่เขลาดังนี้ ในเรื่องนี้ก็ชี้ให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังก็คงจะเกิดสติเกิดปัญญา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บายตึกเจีย ออยเตียนสรูน เจริญพร